อ่า สวัสดีเด้อเพื่อนๆ วันนี้เราจะพิเศษหน่อย เออ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากไอ้ น้ำจืดมาเป็นน้ำเค็มบ้างอ่าเนี่ยเซียนไอ้ ลูกน้ำนานมาลงไอ้มหาสมุทรแล้ววันนี้ ดูดิว่า ว่าจะได้ตัวกลับบ้านไหมเปล่า ได้กับแก้มตอนเย็นหรือเปล่า เออ แต่เรามาลุ้นกัน เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้วันนี้มีทั้งแห่ทั้งเบ็ดครับ เออ ลงทะเลบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ นั่งพักผ่อนหย่อนใจมาเด้อเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆที่ว่างๆก็มานั่งเล่นได้อยู่นี่อยู่หาดน้ำรินนี่ คนไม่ค่อยเยอะหรอกวันนี้ หาดว่างเลยวันนี้ คนไม่ค่อยเยอะ หาดพยูนนะคนไม่ค่อยเยอะ นู่นหาดพยูนอยู่ตรงนู้น เออเราไปมาแล้วแต่ว่าคนมัน ที่นั่งมันไม่ค่อยมีก็เลยย้ายมาอยู่ไอหาดน้ำริน เออ เดี๋ยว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  พาไปดูปลาใหญ่นี่พี่เขากำลังจะเอาปลาใหญ่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นนี่เป็นของเรามั่ง ตอนนี้ดูกัน เอามาดูกันดูดิว่าจะเอาขึ้นได้หรือเปล่า น่าจะเป็นปลากระเบนแน่นอนเลย ถ้ามันกินอย่างเงี้ยนะเออกินอย่างเงี้ยมันจะ น่าจะเป็นปลากระเบน แล้วกินแล้วมันจะปั่งปั่งสายอยู่เลยละเออปลาพวกเนี้ยนะ เออ ดูคันดูคัน นี่เป็นครึ่งชั่วโมงนะเออไม่ใช่ธรรมดาเด้จะเอาขึ้นง่ายๆนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว เออ เดี๋ยวคอยติดตามกันเรื่อยๆ เอาเอาเรามาดูกันมาดูกัน ออกแล้วออกแล้ว ดูกัน เฮ้ยดูคันดูคัน โอ้มาแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นตัวแน่ เฮ้ยนี่ มาแล้วมาแล้วเพื่อนๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู โอ้ดูคันเด้อ เอาละได้มีเมาแน่เย็นเนี้ยเออเย็นนี้มีเมาแน่ มามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิมายัง โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยพี่ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หงายเกี่ยวนะพี่หงายแล้วเกี่ยวเข้า
โอ้หมวกร่วง
นั่นนั่นนั่นออกเลย อ่าออกอีกอีก
หมดแล้ว
ไปแล้ว ร้อยเอาปล่อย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  ปล่อยลูกมันปล่อยลูกมัน
โอ้ไม่ อย่างลึกแล้วพี่กินนะ
กินเบ็ดตัวเดียว
<laughs> เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า นี่นี่นี่ไอตัวเมื่อกี้นะเมื่อกี้ไม่ได้กดไอถ่ายเขาไว้ดิ เนี่ยดึงมาโว้ ไม่ดูฉากตอนดึงเลยนี่นี่นี่เออเอาเอาตอนนี้ไปก็ได้ เออนี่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 สิบกว่าโลเด้อเนี่ย สิบห้าสิบหกโลเอาละพี่เขารีบไปไปงานโอเคโอเค ครับ มันกินมันกินเสร็จปุ๊บมันก็จะเอาไอ้ปีกปีกมันนะกบกบกบสายกบสายไว้ มันก็เลยเอาขึ้นยากอืม มันจะแน่นอยู่กับพื้นทรายแหละพักใหญ่แหละก็มันจะลอยขึ้นมาแล้วเขาเยอะมา พวกปลากระเบนนะนะเออ เออเนี่ยเนาะ มันก็เป็นการหากินอีกวิธีนะเออ ใครจะไปมองไอ้ดามงดราม่าเด้อเออมันมันก็คือ ก็หากินนะเออ มาโต๊ะก็ระหว่างได้ปลาใช่ป่ะล่ะ มันคือการหากินเออมันไม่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 อะไรหรอก อืม ว่า ได้ตัวนี้ก็โอ้ประหยัดได้อีกหลายวันเลยเด้อ ประหยัดได้อีกหลายวันแล้วสิบกว่าโลนะสิบห้าโลสิบเจ็ดโลแหละน่าจะได้อยู่แล้วผมดึงขึ้นมามันโอ้นะประมาณนั้นแหละจากน้ำหนักมือนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอีอีอีตานี้เราก็มาดูของเราบ้างเออ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเซียนแม่น้ำมาลงทะเลดูดิว่า ว่าจะได้ผลอะไรไหมเออเดี๋ยวคอย ติดตามกันไปเรื่อยเออ เออใครดูอยู่ก็อย่าลืมเด้อนี่นี่กดติดตามด้วยเออ กดติดตามกด อะไรด้วยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโชว์ฝีมือให้ดูลูกน้ำน่านนะลูกน้ำน่านมาลงไอ้ ลงน้ำทะเลเออดูเดี๋ยวคอยดูแล้วกันเอามาถึงตาแล้วบ้างตอนนี้เริ่มอากาศอากาศเริ่มเย็นแล้ว เริ่ม เริ่มไม่ร้อน เมื่อวันร้อน มามา นะ เจอเซียน เจอลูกน้ำหน้าหน่อยไง <laughs> เล่นทะเลเลยวันเนี้ย วันนี้วันนี้ไม่ไปอ่างวันนี้วันนี้มามาทะเล ลองเล่นกันว่า ว่าจะพอมีตัวไหม น้ำขึ้นแรงมาก มา เลย น้ำแรง ทำแรงอะตัวเอ้ย โอ้ปลาเพียบเลยมันเลย เดี๋ยวว่าลงมามาเจอทะเลแล้ววะมึง เลยเรื่องแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำแห่ใหม่ก่อน โอ้ ไม่ได้คนแรก แต่ทีนี้ต้องดู ต้องดูมันขึ้นด้วย แต่เราก็ เดี๋ยวน้ำเนาะเจอน้ำทะเลด้วยไหม โอ้ได้หอยตัวเอา โอ้ย ได้ ได้ปลาเลย สักตัว เออ โอ้แต่ไหนไม่รู้นี่นี่นี่สีขาวนี่โอ้เต็มเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรวะ คือตัวอะไรนะฮะ นี่ เดี๋ยวรอดูตอนมืดๆรอดูตอนมืดๆเออ เมื่อกี้เขาบอกอยู่ไอ้ ตอนมืดแล้วไฟส่องมันมามันมาเห็นถึงตัวแล้วเห็นตัวแล้ว เออ เดี๋ยวรอตอนมืดก่อนเดี๋ยวรอติดตาม เออมันต้องได้ตัวดีวะ เตรียมนานๆมาเนาะ แม่คลื่นแรงเหลือเกินเนาะ เอาโอเค ว้าวบรรยากาศ ยามเย็นเด้อ นี่หาดน้ำริน เออ นู่นเขามาเล่นในนี่ด้วยเนี่ย นี่นี่นี่ แม่ น่าจะสนุกกันเนาะดูแล้วนะ เออก็ สรุปเลย คือ กินแห้ว วันนี้ เซียน เซียนแม่น้ำมาเจอทะเลนี่ ไปไม่เป็นเลยตัวนี้เออ ถ้าจับปูถ้าจับปูได้อยู่เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลุงว่ารอบหน้าเดี๋ยวจะพาไปจับปูอยู่ไอ้แม่ลำพึง เออลงเบ็ดได้สามพันก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย เออสรุปว่าแห้ววันนี้ ไม่ได้กับแก้มแล้ว เออได้แต่แมงกะพรุนไปยำนี่แหละ แมงกะพรุนยำสักจานก็พอแล้ว เออ ไม่ได้ไม่ได้มาทะเล ดียังได้ ไปช่วยพี่เขาเอาไว้ปลากระเบนขึ้นอยู่นี่เออพอมีอะไรให้ดูลุ้นๆอยู่ โอเคครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยไอ้คนอูดดิ๊ตนี่ ทำ คลิปไปดูใหม่ดีๆเอออันนี้มัน แรกๆเริ่มแรกมันก็เลยไม่ค่อย work เท่าไหร่ เอออย่าลืมกดติดตามกดกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ เออโอเคแค่นี้นะครับ